ครับสวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับในชั่วโมงนี้นะครับอยู่ในวิชาประวัติศาสตร์นะครับซึ่งเดิมทีนะครับเราจะเป็นการเรียนแบบซูมนะครับในชั่วโมงนี้นะครับขอสลับกับวิชาสังคมนะครับของครูก็เดี๋ยววิชาประวัติศาสตร์นี้จะเป็นคลิปวิดีโอนะครับในชั่วโมงนี้ก็จะ เป็นภาระงานให้นักเรียนนะครับซึ่งวิชาประวัติศาสตร์เนี่ยเราเรียนจนถึงเรื่องของการเมืองการปกครองสมัยรัตนโกสินทร์แล้วนะครับก็เดี๋ยวชั่วโมงนี้นะครับคุณครูให้นักเรียนสรุปนะครับเรื่องการเมืองการปกครองสมัยรัตนโกสินทร์นะครับผม เรื่องของการเมืองการปกครองในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับนักเรียนได้เรียนไปแล้วนะครับซึ่ง ในเรื่องนี้นะครับเราจะแบ่ง นะครับช่วงในการศึกษาออกเป็นด้วยกันอยู่สามยุคนะครับคือเป็นสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับเริ่มตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งถึงสามนะครับแล้วก็สมัยปฏิรูปบ้านเมืองให้ทันสมัยคือรัชกาลที่สี่ถึงพุทธศักราชสองสี่เจ็ดห้านะครับแล้วก็สมัย ประชาธิปไตยนะครับคือสองสี่เจ็ดห้ามาจนถึงปัจจุบันนะครับซึ่งเรื่องการเมืองการปกครองตรงนี้นะครับนักเรียนสามารถ ศึกษาเพิ่มเติมนะครับเนื้อหาในหนังสือเรียนวิชาประวัติศาสตร์ได้เลยนะครับซึ่ง เดี๋ยวชั่วโมงนี้นะครับครูจะให้นักเรียนเนี่ยสรุปนะครับเรื่องการเมืองการปกครองนะครับในสมัยรัตนโกสินทร์ทั้งสามช่วงนะครับสมัยเลยนะครับผม ภาระงานนะครับ ก็ให้นักเรียนนะครับสรุปเรื่องการเมืองการปกครองของไทยนะครับสมัยรัตนโกสินทร์นะครับโดยให้ทำเป็นรูปแบบเป็นผังความคิดนะครับหรือว่า mind mapping นั่นเองก็ให้ทำลงในสมุดเลยเนาะง่ายๆนะครับนักเรียนก็ นะครับศึกษานะครับเมื่อนักเรียนศึกษาเสร็จปุ๊บนักเรียนรู้แล้วว่าแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยการปกครองเป็นแบบไหนนักเรียนก็สรุปนะครับย่อนะครับเนื้อหาลงมานะครับอย่างในสมัยแบ่งเป็นช่วงนะครับอตอนต้นนะครับนักเรียนก็สรุปนะตอนต้นการปกครองเป็นรูปแบบใดนะครับเนี่ยวาดเป็นกราฟเป็นอะไรยังไงก็ได้นะครับเป็นแล้วแต่นักเรียนจะคิดออกมาได้เลยนะครับเป็นผังความคิดนะครับเป็นข้อความสั้นๆเนาะในเรื่องการปกครองนะครับในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับก็แบ่งทำเป็นยุคเป็นยุคมานะครับผมทำทีละยุคนะครับสรุปรวมทั้งหมดเนาะในเรื่องการเมืองการปกครองนะครับก็เดี๋ยวชั่วโมงหน้าเราจะได้ขึ้นเรื่องใหม่นะครับเป็นเรื่องของเศรษฐกิจสมัยรัตนโกสินทร์นะครับก็เดี๋ยวชั่วโมงนี้นะครับคุณครูก็ให้นักเรียนนะครับ สรุปเรื่องการเมืองการปกครองนะครับของไทยในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับเป็นผังความคิดนะให้ทำลงในสมุดได้เลยนะครับไม่น่ายากเนาะนะครับก็ดูนักเรียนดูหนังสือประกอบไปด้วยก็ได้นะครับผม ในชั่วโมงนี้นะครับ ก็ให้นักเรียนเป็นภาระงานเลยแล้วกันนักเรียนสามารถทำลงในชั่วโมงนะครับในภายในชั่วโมงนะครับวิชาสังคมตรงนี้ได้เลยนะครับก็ สรุปลงในสมุด เนาะโอเคนะครับนะถ้าสงสัยอะไรยังไงไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามเข้ามาในไลน์ส่วนตัวก็ได้นะครับผมก็ในชั่วโมงนี้มีเพียงเท่านี้นะครับให้ภาระงานไปเนาะนะครับโอเคนะครับพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะครับสวัสดีครับ